น่าเสียดายที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเองก็วาดฝันเอาไว้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้เราเลยต้องหนุนอนุทินขึ้นมามี MOA ตอนนั้นทุกคนก็มั่นอกมั่นใจกับ MOA ท่านผู้ชมครับมันย้อนแย้งกันมาก MOU 2543 ไทยนี่มันจะยุบเสือกว่าฉีก MOA เพราะฉะนั้นผมฟังแล้วผมก็ขำเรื่องนี้เนี่ยต้องมองเป็นภาพรวมทั้งหมดเพราะผมมองเห็นแล้วว่าจะออกมารูปไหนก็ตามการเมืองไทยก็ยังจะเรือหายตายโหงอยู่ต่อไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนที่สุดและผมเคยพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีอะไรน่าประหลาดใจถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยจะมาจับมือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องที่บัดซบเอาสัจจะนักการเมืองไม่ได้เลยเด็ดขาดการเมืองคือเรื่องของเอาประโยชน์เข้าตัวเองอะไรที่ตัวเองทำแล้วมีประโยชน์ได้แสงตัวเองจะทำหลักการอุดมการณ์นั้นเป็นเรื่องสมมุติเพราะว่าการเมืองเมืองไทยคือ Big Scammer the biggest scammer ในประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ต้องไปหาสแกมเมอร์ที่ไหนแล้วหาจากการเมืองเมืองไทยครั้งนี้การสั่งยุบสภาครั้งนี้ของอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยก็เป็นกระบวนการสแกมเมอร์อันหนึ่งเช่นกันท่านผู้ชมครับ